สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยพัฒน์ชัยกรวงศ์ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพกเทียมนะครับ สำหรับปัญหาของการปวดบริเวณสะโพกเนี่ยอาจจะมีสาเหตุได้จากหลากหลายนะครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากสะโพกอย่างเดียว โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาทเนี่ยอาจจะมีปัญหาจากเส้นประสาทที่ปวดร้าวลงสะโพกได้ หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาที่กล้ามเนื้อเส้นเอ็นหรือเส้นประสาทเฉพาะที่ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยสาเหตุของการปวดสะโพกอย่างถูกต้องด้วยนะครับ ปัญหาเรื่องข้อสะโพกเสื่อมเนี่ย อาจจะมีได้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เนื่องจากว่าในตอนที่คนไข้เนี่ยเป็นเด็กอยู่ อาจจะมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกเคลื่อนหลุด แล้วไม่ได้รักษาอย่างถูกต้อง หรือมีปัญหาเรื่องหัวสะโพกตายทำให้เรื่องของข้อสะโพกเนี่ยมีการเสื่อมก่อนวัยได้นะครับ อาจจะมีปัญหาจากการประสบอุบัติเหตุที่บริเวณสะโพก มีกระดูกเบ้าสะโพกหัก หรือกระดูกคอสะโพกหักได้ ก็ทำให้เรื่องของข้อเสื่อมเนี่ยเกิดขึ้นได้ก่อนวัยเหมือนกัน นอกจากนั้นเนี่ยคนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะครับ ได้รับสารสเตียรอยด์จากการรักษาโรคบางชนิด พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดข้อเสื่อมก่อนวัยได้เช่นกัน โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการมาพบแพทย์นะครับ เพื่อตรวจวินิจฉัยได้อย่างทันท่วงที เพื่อได้รับการรักษาที่เหมาะสมครับสำหรับการรักษาเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ตั้งแต่การกายภาพบำบัด การให้ยาลดปวด การให้ยาชะลอการเสื่อมของข้อนะครับ ซึ่งถ้าการรักษาดังข้างต้นเนี่ยไม่ได้ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีในการผ่าตัดเนี่ยก็พัฒนาไปมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ แล้วก็วัสดุที่เอามาทำข้อเทียมเนี่ยก็มีการพัฒนามาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวหัวสะโพกเนี่ยครับอาจจะเป็นการใช้โลหะโคบอลต์โครเมียมอลลอยที่มีการทนต่อการกัดกร่อนสูงนะครับ หรือว่าการใช้ตัวเซรามิกมาทำหัวสะโพกเทียมนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว stem ที่จะเอามาสวมอยู่ในกระดูกต้นขาเนี่ยก็จะมีการใช้วัสดุที่เป็นไทเทเนียมอลลอยนะครับเพื่อที่จะให้มีการส่งผ่านแรงลงมาที่กระดูกได้อย่างเหมาะสม พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะอยู่ในร่างกายคนไข้เนี่ยใช้งานได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของการล้มหรืออุบัติเหตุซ้ำหรือว่าเรื่องของการติดเชื้อด้วยครับ อีกทั้งตอนนี้เนี่ยเราก็มีการพัฒนาเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดแบบไม่ตัดกล้ามเนื้อ อย่างเทคนิคของผมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำเป็น minimal invasive anterolateral approach ซึ่งไม่ตัดกล้ามเนื้อเลย เพื่อที่จะใส่เครื่องมือเข้าไปในการผ่าตัดทำให้การไม่ตัดกล้ามเนื้อเนี่ยคนไข้ก็เสียเลือดน้อยลงครับ พักฟื้นสั้นลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกายภาพบำบัดและเดินในช่วงต้นของการผ่าตัดได้เร็วขึ้น เมื่อเทียบกับเทคนิคที่มีการผ่าตัดกล้ามเนื้อครับ นอกจากนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อตัวนี้มีความสำคัญกับความมั่นคงของข้อเทียมด้วยทำให้อัตราการหลุดของข้อเทียมหลังการผ่าตัดเนี่ยน้อยมากๆครับ ข้อสะโพกเนี่ยมีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวและการใช้ชีวิตรวมรวมถึงคุณภาพชีวิตของเรานะครับ ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องข้อสะโพกเนี่ยอย่าทิ้งไว้นานนะครับ มาปรึกษาทีมแพทย์ที่เรา เรายินดีรักษาแล้วก็ดูแลท่านด้วยมาตรฐานระดับสากลครับ ขอบคุณครับ